สายตาของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างๆที่มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมมาเยือนจังหวัดมุกดาหารจะได้มีโอกาสสัมผัสกับรสชาติของอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดมหกรรมอาหารของจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ ตั้งแต่วันนี้ก็คือ สิบสาม เมษายน สิบสี่ และ สิบห้า นะครับ ซึ่งสอดคล้องเป็นกิจกรรมคู่กับหนาคู่ขนานกับกิจกรรมสงกรานต์ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์และที่สำคัญก็คือสร้างสิ่งที่เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมีทางเลือกที่จะได้มาสัมผัสรสชาติของอาหารนะครับสำหรับใครที่มาในวันนี้ก็คงได้สัมผัสรสชาติที่มีเอกลักษณ์ที่สุดนะครับของมุกดาหารนั่นก็คือเรื่องของหมูหันนะครับ ใครที่เดินชิมแล้วก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ารสสัมผัสนั้นทั้งนุ่ม ทั้งมีรสอูมามิที่สำคัญก็คือหนังกรอบนะครับเคี้ยวแล้วกรุบกรุบเนื้อนุ่มๆนะครับรสลิ้นรสน้ำลายไหลออกมาผสมกับเนื้อของหมูที่รสชาติได้กำลังดีก็ทุกคนคงจะได้รับสัมผัสนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรน้ำลายสอกันทุกคนนะครับ ก็ มีโอกาสได้มาสัมผัสกับ เรื่องของอาหารการกินของจังหวัดมุกดาหารนะครับสำหรับพรุ่งนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับส้มตำลีลานั้นส้มตำเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับและเป็นเสน่ห์ของพี่น้องทางภาคอีสานแล้วก็จังหวัดมุกดาหารนะครับแต่ว่าส้มตำใส่ลีลาไปยิ่งสุดยอดใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือวันสุดท้าย สิบห้า เมษายนนะครับมหกรรมอาหารที่ทำจากปลาแม่น้ำโขงเรามีแม่น้ำโขงไหลผ่านจังหวัดมุกดาหารยาวถึงเจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะครับมีปลาหลากหลายชนิดเลยครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าปลาชนิดต่างๆเนี่ยเวลาเอามา ขึ้นสำรับมาทำเมนูอาหารต่างๆแล้วจะมีรสชาติมีเสน่ห์เพียงใดนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับ ในการจัดกิจกรรมมหกรรมอาหารจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้นะครับต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนจาก ห้าสิบสอง ตำบลนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างเข้มแข็งนะครับขอบคุณส่วนราชการต่างๆขอบคุณทางผู้บริหารทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่ได้ร่วมกันในการจัดอีกอีกกิจกรรมที่มีเสน่ห์อย่างยิ่งให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวได้สัมผัสในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ทางทีมผู้จัดได้ตั้งไว้ทุกประการนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดกิจกรรมมหกรรม เทศกาลอาหารลุ่มน้ำโขงแม่โขงฟู้ดเฟสติวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับขอ เรียนเชิญท่านขยับนะครับชิดจอ แอล อี ดี นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านวรยานบุญราชเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้ร่วมทำกิมมิคพิธีเปิดบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญ ท่านณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะเรียนเชิญท่านอัญชลีกลมาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะเรียนเชิญพลตำรวจตรีไพโรจน์ไทยพุทธาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเรียนเชิญท่านสมพงษ์คุ้มสุวรรณปลัดจังหวัดมุกดาหารค่ะเรียนเชิญท่านศึกษาสุวรรณธาดาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหารค่ะเรียนเชิญท่านสัตย์ศรีวิมลคมเฉียบรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญคุณคณิตปันติโยครับประธาน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านครับเราจะร่วมกันประกอบกิมมิคพิธีเปิดกิจกรรมครับ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตบันทึกภาพของทุกท่านนะครับหนึ่งช็อตก่อนครับผม ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับพร้อมทั้ง ท่านผู้ร่วมประกอบพิธีเปิดนะครับจะใช้ มือในการแตะจอ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในกิมมิคพิธีครับ เลือกเอามือข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับแล้วก็หันมองออกมาทางด้านหลังครับผม เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องขยับออกด้านข้างขวาและซ้ายนะครับท่านละ
ฝั่งละสี่ท่านค่ะ
สี่ครับผมให้เหลือช่องช่องกลางครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตท่านทั้งสองท่านนะครับโอเคได้ได้ครับผมท่านผู้ว่าเป็น center ครับผม
ฝั่งละสี่ท่านนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้แตะนะคะที่จอนะคะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตจัดเพื่อความสวยงามนะครับ ฝั่งทางท่านผู้ว่าใช้มือขวาครับฝั่งทางท่านนายกเหล่ากาชาดใช้มือซ้ายในการแตะจอครับ นี่คือ อ่าไม่ แตะไม่โดนหัวใจครับถ้าแตะไม่โดนแตะด้านขวาครับ
ระวังช็อตนะคะระวังช็อตค่ะ
ครับผม และ กิมมิคนะครับการเปิดงานเทศกาลมหกรรมอาหารลุ่มน้ำโขงแม่โขง Food Festival จะเริ่มต่อจากนี้ครับนับถอยหลังที่ห้า สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง เสียงประมือดังๆนะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ค่ะและนี่ก็คือพิธีเปิดงานมหกรรมเทศกาลอาหารลุ่มน้ำโขงแม่โขง Food Festival ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งจะจัดกันในวันที่
ครับเรียนเชิญ
สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ณ ที่นี่จวนผู้ว่าการค่ะ
ครับและขออนุญาตบันทึกภาพนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหา มีพื้นที่ครับผม อ่าครับผม
ค่ะซ้อนไหลนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเราจะได้ภาพประวัติศาสตร์นะคะที่สวยงามนะคะและก็พร้อมเพรียงนะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของเราชาวจังหวัดมุกดาหารค่ะ
สอนไหลนะครับ ครับ ในส่วนของทาง ด้านล่างก็ขออนุญาตจัด